อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีแฟนเพจท่านนะครับวันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศในพื้นที่ ไฟแดงมลายูบางกอกนะครับซึ่งบรรยากาศในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องการค้าขายทุเรียนนะครับซึ่งถือว่าที่นี่เป็นพื้นที่ย่านธุรกิจ อีกที่หนึ่งในชายแดนใต้ที่ขึ้นชื่อการค้าขายทุเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดหรือว่าในพื้นที่เองนะครับต่างก็มารอรับซื้อทุเรียน ในราคาต่างๆนะครับซึ่งราคาในช่วงนี้ก็ถ้าเป็นหมอนทองเกรด เอ บี ซี เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับส่วนแต่ละเจ้าเนี่ยราคาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งบรรยากาศบริเวณนี้ครับก็เต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาและก็รับซื้อทุเรียน นานาชนิดนะครับและก็สิ่งที่เราจะได้เห็นในวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบนท้องถนนในพื้นที่มลายูบางกอกนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศบนท้องถนนว่าจะมีอะไร ให้เราได้ชมบ้างนะครับก็อยากให้ทุกคน ได้ชมแบบกันยาวๆเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเถ้าแก่หรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับซื้อทุเรียนบนท้องถนนนะครับยาวมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในโกดังเองหรือว่าบนรถเองนะครับก็แต่ละเจ้าเนี่ยก็ราคาไม่เหมือนกันนะครับ ที่นี่ก็นอกจากรับซื้อขายทุเรียนแล้วก็ยังมีการรับซื้อผลไม้ต่างๆหลายๆชนิดอีกด้วยนะครับอ่าและก็ยังมีขายเมนูอาหารของพ่อแม่พี่น้องอ่าอยู่เส้นทางนี้ด้วย แล้วก็ยังมีการค้าขาย เสื้อผ้ามือสองนะครับก็ เหมือนตลาดนัดนี่แหละก็ที่นี่ก็จะเปิดขายทุกวันใครที่สัญจรไปมาบริเวณนี้ก็สามารถแวะอุดหนุนกันได้อ่านะครับส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดที่อยากมาเที่ยวยะลาหรือว่าขายทุเรียนที่ยะลาก็ สามารถมาเที่ยวขายได้ตลอดนะครับเนื่องจากว่า บริเวณนี้มีการรับซื้อขายทุกๆวันนะครับทุกคน ซึ่งอยู่บริเวณใกล้ไฟแดง มลายูบางกอกนะครับ ยาวไปถึงสเต็งนะครับ ก็บรรยากาศวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเส้นทางสเต็งคร่าวๆ บริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นย่านธุรกิจอีกที่หนึ่งที่ขึ้นชื่อ ในประเทศไทย ที่มีพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดลงมารับซื้อ ผลไม้ต่างๆที่ขึ้นชื่อของดีชายแดนใต้ไม่ว่าจะเป็นปัตตานียะลานราธิวาสหรือว่าสงขลาเองนะครับ ถือว่าที่นี่เป็นแหล่งศูนย์รวมการค้าขายผลไม้ที่ขึ้นชื่อของดีชายแดนใต้อีกที่หนึ่งในพื้นที่ไฟแดงมลายูบางกอกยะลานะครับ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเฒ่าแก่ที่ลงมารับซื้อทุเรียนที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะส่งทุเรียน ขายต่างประเทศ บางเจ้าก็นำทุเรียนไปแปรรูปทำอาหารต่างๆหลากหลายชนิดค้าขายในประเทศด้วย ซึ่งบริเวณนี้ก็ ยามเย็นก็จะมี คนมาค้าขายแล้วนะครับ ก็เที่ยงคืนก็จะเริ่มทยอยทยอย เก็บของ แล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่บรรยากาศมลายูบางกอกจังหวัดยะลานะครับโอเคนะครับบรรยากาศบนท้องถนนในวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับวัสสลาม